ฟังก์ชันจัดการพื้นที่ DMA ใช้สำหรับจัดการแก้ไขพื้นที่ DMA และมีเครื่องมือในการพิมพ์แบบฟอร์มแก้ไข จากหน่วยงานผู้ขอแก้ไข มีเครื่องมือจัดการและกำหนดการส่งอีเมลแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องได้ ให้ผู้ใช้งานคลิกเลือกเมนู คลิกเมนูย่อย ข้อมูลพื้นที่ DMA ระบบจะแสดงหน้าจอข้อมูลพื้นที่ DMA โดยรายละเอียดของสถานะงานแบ่งออกเป็น งานที่สร้างใหม่ รอส่วนกลางตรวจสอบ และงานที่ถูกส่งคืนจากส่วนกลาง ผู้ใช้งานสามารถสร้างข้อมูล DMA ได้โดย คลิกปุ่มสร้างข้อมูล จากนั้นตีกรอบบริเวณที่ต้องการสร้างบนภาพแผนที่ ระบุรายละเอียดพื้นที่ DMA จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก หลังจากบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเปิดใช้งานแถบแก้ไข DMA และอีเมล ที่หน้าแก้ไข DMA ระบบจะแสดงรายละเอียด DMA ที่อยู่ในพื้นที่ สามารถแยกพื้นที่ DMA ได้โดย คลิกปุ่มเลือก แล้วตีกรอบเลือกพื้นที่ DMA ที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มแยกพื้นที่ แล้วตีเส้นแบ่งพื้นที่ที่ต้องการ ระบบจะถามยืนยันการแยกพื้นที่ DMA คลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการแยกพื้นที่ DMA เป็นสองส่วน โดยพื้นที่ที่แยกออกมาจะมีรายละเอียดเดียวกัน ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขรายละเอียดที่ต้องการได้ สามารถรวมพื้นที่ DMA ได้โดย คลิกปุ่มเลือก แล้วตีกรอบ DMA ที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มรวมพื้นที่ คลิกเลือกพื้นที่ DMA ที่ต้องการรวม เมื่อเลือกพื้นที่ที่ต้องการรวมแล้ว ให้ดับเบิลคลิกบนแผนที่เพื่อทำการรวมพื้นที่ ระบบจะแสดงข้อความแจ้งยืนยันการรวมพื้นที่ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะทำการรวมพื้นที่ที่เลือก โดยแสดงพื้นที่ DMA หลังการรวมพื้นที่ ให้ทำการแก้ไขข้อมูลที่ต้องการ แล้วคลิกปุ่มบันทึก ผู้ใช้งานสามารถส่งอีเมลให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้โดย คลิกเลือกรายชื่ออีเมล แล้วระบุรายละเอียดที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มส่งอีเมล ระบบจะทำการแจ้งตำแหน่งที่ระบุทางอีเมล ในการส่งงานแบ่งออกเป็นกรณีสร้างงานใหม่ และส่งงานกรณีส่งงานคืนจากส่วนกลาง โดยสามารถคลิกที่ชื่องานเพื่อแก้ไขข้อมูลก่อนส่งงานได้ คลิกปุ่มส่งงานเพื่อทำการส่งงาน หลังจากทำการส่งงาน ระหว่างรอส่วนกลางตรวจสอบ สถานะจะเปลี่ยนเป็นไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ สามารถลบงานได้โดยคลิกปุ่มลบ โดยจะสามารถลบงานได้เฉพาะกรณีที่สร้างงานใหม่เท่านั้น